ทีละคนก็ได้ไม่เป็นไร
ไปนะลองพัก
เลยยัง
อันเจ้า
มีหวานด้วย
เคี้ยวมา
เม็ดสองเม็ด
อ๋อให้เม็ดสองเม็ด
แล้วเวลาเขามาแบ่งซื้อทีละกี่เม็ด
เขาไม่ได้แบ่งซื้อครับเขาถามถึง
เขาถามหาเราเลย
ถามถึงว่ามีเปล่า
นี่เป็นของเราส่วนเลย
ไม่บางคน
ไล่กับพวกเราไปของเราเลยเหรอ
ได้ยาบ้า
แล้วคนงาน
คือไม่เอาเงินอ่ะสมมติจ้างวันละ300ก็เอายาบ้า2 เม็ด
คนในหมู่บ้าน
ไม่แล้วคนนี้เขาได้อะไรกันเอายาบ้าให้คนงานคือขายด้วย
จ้าง
แล้วก็
ขายด้วยก็แบ่งให้กินด้วย
จ่ายเป็น ค่าแรงด้วย โอ้โหนี่ไปตรวจฉี่หมู่บ้าน แล้วเขาได้อะไรจากการให้ยา
ถ้าแบ่งขายก็ได้ตังค์แต่ถ้า
ก็ได้กำไร
ข้าวโพด
เพราะว่า
ข้าวโพด
150 บาท
ก็ต้นทุนเนี่ย ตกเม็ดละประมาณ100เอามาแบ่งต่อขายก็เม็ดละ150 ถึง 200
แต่เขาบอกเขาเอาไปให้กับคนงานหัก
คนในหมู่บ้าน
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็
ส่วนหนึ่ง
เรามีสวนของเราเองเลยเนาะ
ตอนนี้นะฮะผมคิว3,000น่ะ
นี่นะ
มันจะประมาณ1,700อ่ะ
190 เม็ด
ว่าโลว่าไง
มันออกประมาณนี้
เคลียร์กันใช่ไหม
แต่ไอ้นั่นเดินของให้เอา2,000 3,000
มีอะไรผมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะเอาของ
นี่นะ
เดี๋ยวเอาไปหมดเลยนะ เดี๋ยวสิเลี้ยงหูสิเลี้ยงฮื้อนะเว้นแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ได้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัตินะครับ โดยตำบลที่มีปัญหาในพื้นที่ก็ได้แก่พื้นที่ตำบลเสนียนก็จะมีปัญหา ความหนักของ ยาเสพติดให้ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มีการระดมกำลัง ทุกทีมที่มีอยู่ในสถานีนะครับออกไปตรวจสอบนะครับ ผลการปฏิบัติก็จะพบ หลายรายนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ก็ จะอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านปางเผย ตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ แผนประทุษกรรมส่วนใหญ่ของคนร้ายก็จะไปรับยามาจาก ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ เอามาแจกจ่ายในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่